มารยาทเป็นสิ่งสำคัญค่ะ ทัวร์ถล่มเละลำไยไหทองคำกินปลากระป๋องส่งกลิ่นในสนามบิน กลายเป็นดราม่าจนได้นะคะเมื่อนักร้องสาวลำไยไหทองคำค่ะนั่งกินปลากระป๋องกับผักสดกลางสนามบินชาวเน็ตถึงกับติไม่เหมาะสมบางคนเนี่ยเขาไม่ชอบกลิ่นแบบนี้เพราะว่ามันคาวมากเป็นอีกหนึ่งนักร้องสาวดังนะคะที่แม้ว่าจะดังระดับประเทศแต่ก็ใช้ชีวิตเรียบง่ายมากๆสำหรับลำไยไหทองคำค่ะที่ล่าสุดก็มีโมเมนต์ที่เธอเนี่ยใส่เสื้อยืดกางเกงยีนชิวๆนั่งกินปลากระป๋องและก็ผักสดที่สนามบินท่ามกลางหลายคนเนี่ยก็ชมความเรียบง่ายของเธอแต่งานนี้ก็มีวายค่ะเจอดราม่าตามมาไปชมคลิปนี้กันหน่อยค่ะ
Flight will commence shortly and close 10 minutes before departure at gate 46. For any guests requiring extra time or assistance aboard or cannot do stairs, please come forward now. Thank you.
กินง่ายมาก
มันต้องมีผักแกล้มเด้ โอเค เอา
กินจริง นี่แหละชีวิตการเดินทาง เขาบอก
โดยชาวเน็ตบางส่วนนะคะไม่เห็นด้วยที่เธอนั่งกินปลากระป๋องสดๆแบบนี้ที่สนามบินแห่คอมเมนต์ติติงกันสนั่นเลยทีเดียวค่ะพูดถึงในเรื่องของกาลเทศะนะคะบอกว่าเกรงใจคนอื่นด้วยค่ะเรื่องกลิ่นคนข้างๆเขาจะด่านะคะมันคาวมากเลยปลากระป๋องที่ไม่ผ่านการปรุงทำอะไรที่เหมาะสมเราเป็นคนสาธารณะใช่ค่ะชีวิตการเดินทางของกินรองท้องมีมากมายที่ไม่ส่งกลิ่นรบกวนคนข้างๆทำคอนเทนต์ก็เลือกที่เหมาะที่ควรไม่ต้องด่ามานะคะสำหรับคนที่รักน้องแบบผิดๆบางคนก็บอกว่ามันคาวมากนะคนกินไม่ได้กลิ่นคนที่ไม่ได้กินจะได้กลิ่นคาวนะแม่ฝรั่งไม่กินเขาจะบอกว่าเหม็นค่ะเจอกับตัวมาแล้วบางคนนะคะก็บอกว่ากินง่ายมากแต่กาลเทศะก็ดูบ้างอาหารที่มีกลิ่นนี่ไม่ควรจะกินเลยนะผู้จัดการส่วนตัวทีมงานไม่มีใครเตือนบ้างเราคนนึงที่เหม็นในที่แบบนี้เนี่ยยิ่งหนักเลยเอาจริงๆเหม็นนะถ้าคนไม่กินกินง่ายอยู่ง่ายเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะแต่มารยาทที่ดีเป็นสิ่งสำคัญอาหารที่มีกลิ่นหรือส่งกลิ่นรบกวนคนอื่นควรทานในร้านอาหารที่มันไม่ใช่สถานที่แบบนี้แต่ในขณะที่บางคนค่ะก็ไม่เห็นด้วยกับทัวร์ดังกล่าวนะคะโดยมีการคอมเมนต์บอกว่าช่างหัวฝรั่งหิวกินโลดที่เราเหม็นมันกลิ่นตัวเหมือนบูดๆน้ำก็ไม่ค่อยชอบอาบเรายังต้องทนเวลาอยู่ใกล้ๆนี่มันเป็นของกินอย่าได้แคร์ค่ะเขาก็บอกว่าลำไยอย่าได้แคร์คนอื่นค่ะคนเราเขากินเพื่ออยู่ไม่ได้อยู่เพื่อกินพวกที่บอกว่าเหม็นอย่างนั้นเหม็นอย่างนี้ก็ไม่ต้องกินค่ะไม่กินไม่ชอบก็ไม่มีใครว่าเนาะไม่ว่าจะกินอะไรมันก็ขี้ออกมาเหม็นเหมือนกันเยอะเนาะคนเรา บางคนบอกว่ากินง่ายอยู่ง่ายน้องลำไยแต่ทำอะไรก็ผิดไปหมดโลกออนไลน์มันโหดร้ายมากน้องลงโพสอะไรก็จะถูกสังคมรุมประณามในทางลบชีวิตคนเราไม่เท่ากันอยู่ยากในยุคออนไลน์มีอิทธิพลต่อสังคมคนที่อยู่บนมือถือก็จะมีหลายพลังงานที่ถ่ายทอดเรื่องส่วนตัวเพราะคิดว่าช่องของตัวเองการมองต่างมุมเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยคนที่เขาชอบเขาก็จะชื่นชมบอกว่าน่ารักคนที่ไม่ชอบเขาก็จะบอกว่าไม่น่ารักขัดใจเขาไปหมดถ้าเขาไม่ชอบคุณจะขยับตัวทำอะไรก็ผิดแต่บางเสียงนะคะก็ชื่นชมบอกว่าน่ารักน่าเอ็นดูคนสวยกินกับอย่างก็สวยจ้า ก็ต้องบอกว่างานนี้นะคะแม้ว่าเธอจะเจอกี่ดราม่าแต่คิวงานของลำไยเนี่ยก็ยังแน่นเหมือนเดิมค่ะเมื่อเข้าไปส่องเฟซสาวลำไยเนี่ยก็พบว่าเธอเนี่ยน่าจะบินลัดฟ้าพาทีมงานไปเล่นคอนที่โพไฮวิชั่นเมืองบริสเบนประเทศออสเตรเลียค่ะในวันที่ 28 กันยายนที่ผ่านมาซึ่งเวลาทำการแสดงที่บริสเบนเนี่ยประมาณ 4 ทุ่มครึ่งถึงเที่ยงคืนซึ่งตรงกับเวลาที่ไทยประมาณทุ่มครึ่งถึง 3 ทุ่มนั่นเองค่ะ